อ่านะครับเสียงปี่เสียงซอจะได้บรรเลงแล้วเนอะนะครับ เออมันเปิงกับบุญกินบุญตานกินใหญ่ตานใหญ่ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ของเจ้าเก๊าเจ้าภาพนะครับข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามทะเล ได้นำเอาปัจจัยนะครับ เอาบุญกินบุญตานมาร่วมแป่งร่วมสร้าง อย่างบ้านเกิดเมืองนอน ร่วมบุญกับป้อเมาะแม่มอนนะครับเพื่อจะสืบสร้างเสนาสนะ เออขวงแก้วบ้านเฮา เอาเป็นที่สืบยังนำธรรมคำสอนศาสนา ของสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็สร้างความปิติยินดีกับคณะศรัทธาตึงพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ก็ได้มาเกาะกลุ่มลุมลาจ่วยกันกับเข้ากับป๋าแปงโต๊ะแปงเต้นเวทีผามซอ อ่าบางพ่องหอมสตังบางพ่องหอมบ่าหอมเฮง วันนี้ก็ให้เป่งใจจุ่มใจหวานเนอะนะครับบ่มีเกียรติบ่มีโคดนะครับจะได้บ่ฮ้อนบ่หายอ่า เออมีแต่ความปิติยินดี หับเอาบุญเอากุศล ต่างเจ้าภาพก็กลัวจะง่อมจะงันนะครับก็เอาเสียงปี่เสียงซอ มาขับกล่อมบรรเลงให้มัน ได้ม่วนงันสันเล้านะครับสมกับ งานปอยบุญกินบุญตานของเฮา วันนี้ครับหน้าที่โดยธวัชเมืองเถินน้องผ่องพันธ์แม่ซอย ตาโว ตาดอยหลอนะครับน้องกิ่งการต้งหัวจ้าง มากันคนตี้คนต่าง
เจ้ามือสิบนิ้วของจ้างจ้อยจ้างซอก็ขอกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้า ตนเจ้าอาวาสไปใน พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์นะเจ้า แล้วก็ตลอดถึง คณะสัตยาพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า บ้าน
ต้นขา
ต้นขามนะเจ้า
จาน
คณะสัตยาในตำบลกึดจ้างนะเจ้า
รถไวเลสครับสี่เหลี่ยม ไวเลสมันพลิก
วันนี้ทีมงานจ้างจ้อยจ้างซอเฮา ก็มาแต่กันสองคู่สองกิมนะเจ้า บทเมื่อเจ้านี้ทำหน้าที่โดยไอ้ธวัชเมืองเถินแล้วก็น้องผ่องพันธ์ กินข้าวตอรับปลากับไอ้ตาสามตอจ้างซอรูปหล่อพ่อบักไก่ ไปบะปอกินข้าวลำตัว <laughs> จะได้ มาสร้างความ ม่วนความงันนะเจ้า
ขอบคุณคณะกลุ่มสตรีแม่บ้านรับดึกลูกเจ้านะครับ มาทำกับข้าวกับป่าให้กัน ขอบคุณแกงบะนูด ขอบคุณลาบจีน แกงบักเฮือดเนาะ เหมาะขนาด เสี่ยงเขาหนึ่งไปสองห่อ
แฮมเบอร์นี่บาท่ากลัว มาตอนนี้แม่บ้านเป็นเกียมไว้ละเรียบร้อย
เกียมอะไรยัง
ผ้าโคบแต่เจ้าล่ะบะฟักบะเล่น
อ๋อ
แกง
บุบหมูกะ
แม่น วันนี้หมูไหลตัวพ่องเนอะ หมูไหลแก่น
ครับขอบคุณนักๆครับทีมงานตึงจังซอจังปีเครื่องเสียง มาฝากต้องฝากใส่ไว้กับคณะกลุ่มแม่บ้านแม่ครัวบ้านต้นขามของเฮา
เจ้าอย่าได้เหียก็ขอรบกวนตั้งคณะกรรมการเนอะช่วยเอาเก้าอี้มาฮือ คนฟังซอตั้งหน้าเวทีตยตอนนี้ผู้ชมมาละแต่บ่มีที่นั่ง
นั่นนั่งแล้วเหรอ
เอ้ย อันนี้จมูกไอ้ธวัช ก็มาใจหาแต่เจ้าละ
มาแล้วท่านผู้ชมมาละ
ใจเย็นๆนะป้อเนอะ เก้าอี้เปิ้นกำลังขนมา
สปะหงทานกับโคนมาติ๊กติ๊ก
เจ้า
เนี่ยที่อื่นที่ไก่ที่ไหนถึงบ่เหมือนบ้านเฮาแบ่งกันกิน แบ่งกันม่วน บุญใหญ่บุญหลวง จะได้บุญอะไรอย่างก็มาเกิดมาเกิ้งบ่ได้ อ่าวันนี้
สวัสดีเจ้า
ครับรถมาตั้งหลังครับรถมาตั้งหลัง <laughs> รอน นะโมตัสสะกะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จ้างซอขอนบน้อมไว้พระแก้วรัตนะทั้งสามประการ น้อมไว้พุทธังธัมมังสารนัง
สวัสดีเจ้า
คัจฉามิพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติกุลอิมินาสักกะเรนะอภิปูชยามะตึงบะฮือหายสูญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขอเถิดทูลกราบน้อม เอาเก้าอี้มาเฮ้ออีแม่ด้วยเด้อ อีแม่จะนั่งฟังชอเด้อ แล้วจะเจิญศรัทธาตั้งหลาย นางไว้ แก้วรัตนตนะเฮอใส่เป่งว่ายังสามประการบัดนี้ป่อน้อยป่อนานหมู่มิตรวงวานมาตึงเหนือตึงใต้ จะได้กินห่วมตันหามตามกำหนดการที่ได้กะเก่งไว้ จะเป็นน้อยขึ้นไปหาใหญ่ห่วมกันเอาใจใส่ ในงานนะไม่มีตังเจ้าภาพเก้า เปิ้นได้เกียมดำเนินการ ต่างเดินตาเดินต่างข้ามฟ้าข้ามทะเลมาตึงไก่ตึงไก่ สันใดมันน่าจะดีบุญแข่งกับป้ามาบุญขากับป้าไข่ นี่แหละน้องน้องและนำ
ยินดีต้อนรับเด้อเจ้าคณะศรัทธาที่กำลังมาถึงเรียนเชิญได้นะเจ้า
เดินทางมาจากยังสหรัฐปีลายน้องนักเฮามาช่วยกัน วันนี้ถึงพ่อน้อยพ่อนานศรัทธาต้นขามต่างมายกมือไว้ ขอให้เจริญตัวอาณาเขต นี้และน้อง น้องและนำ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาและติดตั้งใจไว้เน้อแม่เลี้ยงพันเน้อ
นาย ก็ปั้นว่าวันนี้มันก็เป็นวันดี ปารมีของพี่น้องได้เกิดซึ่งเป็นวันดีล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลาย
บ่มีอย่างจะมาขวางบุญกินบุญตานของศรัทธาต้นขามได้ สาธุสาธุ
เจ้าเฮย วันนี้มันก็เป็นวันดีปารมีของพี่น้องได้เกิดซึ่งเป็นวันดีล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตึงมวล วันนี้วันดีแน่ชัดฝูงเตวตัดตึงบ่ฮือมากวนมันก็ถูกต้องตามหลักกระบวนสุ่มเปิงกวนกับเจ้าภาพเก่า
เด็กๆไปหาเก้าอี้มานั่งข้างหน้าเลยลูก อ่ามาอยู่ใกล้ๆคุณป้านี้
มาอยู่กับอุ้ยนี่ลูก จะชวนท่านตั้งหลาย
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงคนละเพลง
เจ้าบ้านก็วันนี้วันดีสีใสเป่งมะเป็นวันใจยะมงคลดิถีเลิกก็ตึงงามยามก็ตึงดีจะได้ทำพิธีเสร็จไปเรียบร้อยได้นิมนต์ละครูบาพระสงฆ์จะทำการมงคลให้สดใสเป่งปอยตึงบอกว่าป้อนานป้อน้อยเรียบร้อยกู้อย่าง ปานนั้น วันนี้เจ้าเก่าเจ้าภาพป้อนตึงบาขาดกับลูกกับหลานสถาบันเฮาได้กึดกินดาตานพี่น้องต้นขามตึงใหญ่ตึงน้อยมีงานก็ยังบ่ปอเอาจังซอบ่ฮืองานใดกลอย นี้แหละนอน้องแหละนา
โอ้ต้นขามนี่หญิงแกล่งหญิงเล็กทั้งนั้น
ขอบคุณเจ้าสำหรับเก้าอี้
ดำเนินงานโดยหญิงเหล็ก
ในมอนกะคณะศรัทธาตำบลเกิดจ้างไหลจองไหลบ้านมาห่วมสร้างกุศลวันนี้ตึงบะมีเป็นฝนเป็นลมฝนตึงบะลงกับพี่น้องหนุ่มเทา จะนานกันนอจ้างซอเฮาจะช่วยกันเล่า นี้แหละนอเต้ แหละนั้น
ลอด มากันหมดกับพี่น้องเมืองกืดมีตะมันผาผู้จอมหอยน้ำดังตุ้งละกอน พดไปยังป่าเข้าลาม
ป่าข้ามหลาม อันนี้ตัว
ป่าเข้าหลาม
เออ
เนอเจ้าสัทธาศพกายสัทธาตนขามตั้งเมตมานพดตุงละกอนนะพดไปแผ่วยังผาปู่จอม เมืองกืดพดเมตมานกินตันห่วมกันวันนี้เป็ดจุมเป็ดหมู่เอาหน้าบุญไปค่อยกันนะเขาจะได้ยกยอตานเสนาสนะที่ได้เป่งเอาไว้
เจ้า สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็จวนยังผ่องพันมาน้องจ้า นาง ตั้ง เสียยามอกิน เขา ง่าย
ก็ยามเมื่อปีน้องละมีการมีงานถ้าวัดผ่องพันก็ได้มานั่งกลางพามจะมาช่วยการช่วยงานกับวงวันละสิบสาวเจ้าบ้านมีอย่างใดจะว่าไปจนหมดตะวันบอดตกตึงบ่ฮกจากหาง จีมแลนะ
ยกมือไว้ไปมือยอก่อนที่จะสอก่อนนมัสการ ไหวสาตนศีลตนธรรม ไหวสาอย่าไปยังแปดทิศที่ได้ปกปักที่ได้หักษาอันซึ่งหมายมียังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้พอไขว้รอบแปดทิศและจะขอสมมอกสม
ก็ได้กินลาบซอลวกเฮ้ย
ไว้ไปแผ่วพุทธธรรมะแก้วรัตนะข่วงแก้วตั้งสามระลึกถึงหาครูบาอาจารย์ สถิตอยู่ยังปืนโลกลา เมตตรณีตีดินนะไว้ไปแผวยังบนจันฟ้า จีมที่หักษาบ้านเฮา
สิบนิ้วจังสจะขอคารวะแก้วรัตนะกตังสามประการหมายมีพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมครูบาอาจารย์และเจ้าแดนเจ้าตี ไว้แผ่วเสื้อวัดเสื้อวาเตวบุตรเทวดาฮักษาที่นี่ไว้แผ่วเจ้าแดนเจ้าตีที่ได้ฮักษากูคน
ไว้ฮือมดเนอบ้านเฮาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วย
สิบนิ้วจังสจะขอคารวะแก้วรัตนะกตังสามประการหมายมีพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมครูบาอาจารย์น้องจะยกมือไว้ บอกว่าเสื้อวัดเสื้อวาเตวบุตรเทวดาที่ฮักษาป่าไม้ จีน เลยนะ
เทวบุตรเทวดาได้หักษาป่าไม้ขอยกมือไปหาเจ้าเด่นเจ้าเขา ปกปักหักษาบ้านเฮาเป็นห่มบังเงาให้คนเฒ่าคนแก่ต้นขามเฮาอยู่มาเมินสืบกันมาเจนพ่อเจนแม่ ไว้สาเหียแต่แต่ตึงบอกว่าทอละนีตีดิน ไว้ไปหมดแจ่งตกแจ่งออกอ่ะไว้ไปหมดตังไตตังเหนือวันนี้เป็นญาติเป็นเครือมากีดมาตานเอามาห่วมกันสร้าง ไว้ไปตึงเจ้าเมืองเจ้าฝ่าย ไว้ตึงเจ้าตังห้วยแหล่น้ำ จีบแหล่น้ำ
จะยกมือไว้เตะเต้าตั้งสี่เจ้าแดนเจ้าที่ที่ได้หักษาการวันนี้ก็มีการมีงานจะยกมือสานน้องจะยกมือกราบคูดหนักน้ำปลาไม้ไอส่วนตนจำบุญกับเปิ้นว่าตนจำบาปตนไปบนอยู่หนอากาศตนจำน้ำหยาดไม้ตาล ก็จะยกมือไว้เตะ เต้าตั้งสี่แม่ธรณีที่ได้หักษาการยามเมื่อพี่น้องเปิ้นจะกินจะตานหักษาในงานเพื่อมาพอเฝ้าพระอายากีพระอายากาเจ้าจะเจิญมาหักษาเจ้าเจ้า จีม แลนะ
เออมาไวยสายังสาตันเจ้าที่ใดพอเฝ้ายังควงแก้วตั้งสาม ที่ยังเมตตามานซบไก่ต้นขามพบยังเมืองเกิดห้วยน้ำดัง ตุ้งละคร ผาผู้จอมไหลลงดอยทึดทึดคณะศรัทธาตัดตีเมืองเกิดเปิ้นปากันมาหลายที่หลายตั้ง
เจ้ายินดีต้อนรับเด้อ
หัววัดหัวว่าเอาหน้าบุญไปบอก ตามใบกำหนดการฮือจุมนุมกันที่ต้นขับครูบาอาจารย์มาตึงเหนือตึงใต้ป่าข้าวหลามตุ้งละครพดห้วยน้ำดังเปิ้นได้เอิ้นบอกไว้ จีมาหลายตูนหลายองค์
ก็ศรัทธาตำบลเกิดจ้างไหลจ้องไหลบ้านมาห่วมสร้างกุศลตึงบอกว่าบ้านลุ่มบ้านบน มาตั้งกับมาคู่เขาไว้ โพดแผ่วพี่น้องซบไก่ก็ตึงยิงตึงใจเอาอาณาไป ตึงบอกว่าบ้านเหนือบ้านใต้โพดแผ่วบ้านห้วยน้ำดัง ต้องละกอนมานักขนาดบ่ฮือได้ขาดกะป่า บ้านป่าคำลาม วันนี้กะแม่ตามาละสถาต้นขามตึงหนุ่มตึงเท่าพาปู่จอมเปิ้นกะมาจัดลายพี่น้องซบไก่เปิ้นกะมาจัดเจ้า จีมแลนะ
พระครูปิยะคุณธาดารองเจ้าละคณะเอาจะยกมือสาน เมื่อจักซอนั่งอยู่บนผา ไหวสาตันรองเจ้าคณะอำเภอแม่แตงมาร่วมกันร่วมงานวาสนาได้ปึงได้ปะยกมือไหวตันรองเจ้าคณะพระครูปิยะคุณธาดา
ไวยสาอ๋อเปิ้นจะทำพิธี
อ่าพร้อมแล้วปันพร้อมแล้ว พระครูศิระรัตนโนภาตันเจ้าคณะตำบลห่วมกันนะพี่น้องบ้านจ้างเกิดจ้างแหมกำพระครูประสาทสัทธาภิรัตเจ้าเจ้าอาวาสวัดเมตมานนะจะดำเนินการคำว่ายามเจ้า จิมและนำบทบาทนี้ขอย่างเหียกำตั้งพิธีการเฮาจะเริ่มแล้ว จีมเลวะ เอาเนอคณะศรัทธาเนอนะครับ พิธีจะเริ่มแล้วนะครับเข้าไปจุ่มกันทางในเหียก่อนนะครับเสร็จจากนู้นแล้วเฮาก็ก้อยมาฟังซอกัน
จ้าปูยังบ่ไปหลับไม้เตื่อแย้งแล้วอ่ะ